สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผม Politic World Thailand นั้นจะมาอยู่กับเรื่องราวของสงครามรัสเซียกับยูเครนกันต่อดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้ก็มีคลิปจริงจากสงครามเนี่ยมาโชว์ให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือทหารมือใหม่ของรัสเซียนั้นต้องมาลงสมรภูมิจริงนะคราวก่อนเนี่ยมีคลิปขับรถถังไม่เป็นถูกไหมหมุนปืนรถถังมั่ว จนไปชนเพื่อนกันเองนะครับผมจนมีหนึ่งในทหารเนี่ยตกมาแล้วก็ได้รับอาการบาดเจ็บไปเลย แต่ในคราวนี้เนี่ยร้ายแรงกว่านั้นนะครับผมเมื่อเอาคนที่ขับรถถังไม่เชี่ยวชาญ เอาคนที่ขับรถถังเนี่ยไม่เป็นไม่รู้กลยุทธ์เทคนิคพื้นฐานเนี่ยมันก็คงจะเป็นหายนะสิครับ อันนั้นเนี่ยขับไม่เป็นแล้วก็ชนกันเองถูกปะแต่คราวนี้เองเนี่ยนะครับผมพอขับไม่เป็นแล้วมาสู้ในสงครามเนี่ยแน่นอนหายนะมันไม่ได้แค่ชนกันเองแล้วเลยครับเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมโดยรถถังคันนี้เองเนี่ยคือรถถัง T90M นะครับเปิดมาเนี่ยนะครับผมก็ทำการยิงโจมตีใส่ยูเครนถูกไหมแปลว่าการขับแบบพื้นฐานเนี่ยพอจะทำเป็นได้เรียนมาในระดับหนึ่งแล้วเลยครับแต่เขาไม่ได้เรียนรู้วิธีการใช้จริงๆนะครับผมหรือว่าจุดอ่อนของมันเนี่ยว่าควรจะขับยังไงให้ปลอดภัย หรือว่าควรจะขับยังไงในการรบจริง ๆ อันนี้เหมือนใช้เป็นแค่ส่วนหมุนปืนยิงทำเป็นนะครับผมหรือว่าหมุนรถถังขับเดินหน้าเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายทำเป็น แต่อย่างอื่นเนี่ยทำไม่เป็นแล้วไม่เข้าใจการใช้รถถังนั่นเองครับแล้วก็ไม่เข้าใจถึงโมเดล T90M ด้วย โดยสาเหตุที่เกิดขึ้นคืออะไรครับหลังจากยิงเสร็จเนี่ยนะครับผมดูเหมือนว่ารถถังคันนี้จะหนีนะครับการหนีเองเนี่ยเขาเนี่ยได้หมุนตัวรถกลับมาเพื่อหันไปทางอีกทางถูกไหมเพื่อให้รถเนี่ยวิ่งตรงไปอีกทางหนึ่งโดยหัวปืนเนี่ยยังหันอยู่อีกทางหนึ่งนะครับผมก็คือหัวปืนกับตัวรถเนี่ยหันกันคนละทางครับการขับรถถังในลักษณะนี้เนี่ยนะครับผมถือได้ว่าเป็นหายนะสำหรับการขับรุ่น T90M เลยเพราะมันเป็นการหันส่วนหลังของรถถังให้กับศัตรูนั่นเองนะครับผมถูกไหมพอเราหันตัวส่วนไอการที่จะขับเคลื่อนเนี่ยหันไปอีกข้างก็เท่ากับว่าตูดรถถังเนี่ยก็จะหันหน้าชนกับศัตรู ซึ่งตูดรถถังอันนี้มันคือจุดอ่อนของรถถังนั่นเองนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยก็ขับไปเรื่อยๆนะเป็นเส้นตรงเลยนะครับผมซึ่งวิธีการขับเป็นเส้นตรงแบบนี้เนี่ยปกติเขาไม่ทำกันนะครับผมเพราะว่ามันง่ายต่อการเป็นเป้าโดนยิงถูกไหมพอถอยเป็นเส้นตรงเนี่ยเรายิงไปเนี่ยสมมุติเราถอยอ่ะก็ไม่ได้แปลว่าเราหลบได้อยู่ดีกระสุนก็พุ่งตรงมาโดนเราอยู่ดี แทนที่จะขับไปหาที่กำบังก่อนอันนี้ขับตรงยาวๆเลยนะครับผมตรงแบบโคตรยาวอ่ะตรงๆเลยเห็นปะตรงตามเส้นอย่างเงี้ยจะยิงมุมไหนยิงตอนไหนก็ยิงโดนถูกป่ะเพราะถอยไปเนี่ยเป้าอยู่ที่เดิมนะครับผมเป้าไม่ได้เปลี่ยนเลยทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมการถอยเป็นเส้นตรงของพวกเขาเนี่ยทำให้พวกเขาถูกยิงระเบิดจนกระจุยไปเลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยจุดที่พลาดจริงๆการถอยเนี่ยมันก็ควรจะถอยแบบนั้นนั่นแหละเพราะว่าถ้าจะถอยด้วยเกียร์ถอยในรถถังเองมันควรจะเป็นถอยเพื่อยิงต่อสู้ต่อไม่ได้เป็นถอยเพื่อการหนี แต่การหนีตรงนี้เองเนี่ยมันก็ต้องแบบมีการซิกแซกมีการหาทางหลบก่อนไปหาที่กำบังก่อนอันนี้ถอยตรงๆเลยนะครับผมหลายๆคนเนี่ยเลยออกมาบ่นกันว่าโอ้โหอันนี้ไม่มีประสบการณ์การขับจริงเลยนี่ว่าแต่ถามว่าเกียร์ถอยเนี่ยปกติถ้าจะถอยด้วยเกียร์ถอยมันถอยได้ไหมถอยได้แต่มันช้ามากๆนะครับก็เหมือนต้องถอยไปสู้ไปอย่างนั้นนะก็คือจะถอยได้อยู่ที่ประมาณ5กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมอ่ะหันอะเป็นไอเดียที่ได้แล้วแต่การหันแล้วแบบถอยตรงๆตรงๆอ่ะก็คือเหมือนการเปิดจุดอ่อนให้กับศัตรูนั่นเองนะครับผมสุดท้ายแล้วคนก็เลยบ่นกันว่านี่มันส่งมือใหม่แบบโคตรๆมาเลยนี่หว่าเหมือนส่งคนขับรถไม่เป็นมาขับอ่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ไม่แปลกหรอกที่รัสเซียเนี่ยจะเสียรถถังเยอะแต่ในทางกลับกันนะครับผมหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหมันดูจะแบบโง่เกินไปเพราะว่าทำแบบนี้นะครับซึ่งก็มีหลายๆที่นะออกมาบอกเหมือนกันว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปปลอมนะครับผมยูเครนทำมาเพื่อให้ดูว่าทหารรัสเซียอ่อนแอแต่จริงๆแล้วเนี่ยทหารรัสเซียไม่ได้อ่อนแอแบบนั้นอันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองกันไปนะครับผมแต่ผมคิดว่ามันก็มีมูลอยู่นะถ้ามันจะเป็นคลิปจริงเนี่ยแต่อาจจะไม่ได้เป็นฝั่งรัสเซียอย่างเดียวก็ได้หรืออาจจะเป็นกองกำลังอื่นๆหรือเปล่าที่ได้รถถังไปนะครับผมแบบขับไม่เป็นจริงๆอ่ะอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับแต่ถามว่าอันเนี้ยมีความเชื่อถือขนาดไหนผมคิดว่าฟังไปเนี่ยอย่าเพิ่งไปเชื่อ 100% เลยอาจจะตีซะว่าเชื่อสัก 70-80% ก็ได้นะครับหรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนแต่ตรงเนี้ยการถอยตรงๆแบบตรงดิ่งเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นอะไรที่ไม่ควรทำสุดๆเลยครับเพราะว่ามันเป็นเป้านิ่งเลยนะมันไม่ได้ช่วยให้การยิงมันไม่แม่นขึ้นอ่ะถูกไหมจะยิงยังไงเนี่ยก็โดนนะครับผมถอยไปเถอะถอยตรงอย่างเงี้ยยิงไงก็โดนเหมือนเดิมนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่พลาดละกันถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะแล้วเดี๋ยวถ้าเรามีคลิปอะไรมากกว่านี้เนี่ยเราจะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันแต่ก็อย่างที่บอกว่าฟังข่าวในช่วงสงครามแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยอาจจะเป็นคลิปปลอมหรือว่าคลิปเก่าเป็นคลิปแบบคลิปของกลุ่มอื่นนู่นนี่นั่นน่ะมันมีความเป็นไปได้หมดเลยแหละครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World Thailand และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆเอามาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน NFT อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World ไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย 50% นะครับผม 50% นะเว้ย จ่ายแค่ครึ่งเดียวอะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ โดยเราจะมี 2 แบบก็คือ1เนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์ส1ปี แบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้ 1 ปีเลย ลดไปเลย 50% จาก 9,948 บาท เหลือเพียง 4,974 เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด AFFX POLITIC หรือว่า AFFX Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ อันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่าง ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับ โดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม 1 ไปข้างหลังก็คือ AFFX แล้วก็ Politic ตามด้วย W1 นะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะ ก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆ ยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ